ตอนนี้ได้เริ่มเรียบร้อยแล้วครับ
เอาเลย เอาเลย
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ผมเด็กชายปรเมศ นาอินติ อายุ 9 ปี เรียนอยู่โรงเรียนบ้านน้ำตก สาระดีๆเกี่ยวกับน้ำผึ้ง น้ำผึ้งทานอย่างไรถึงจะได้ผลดี 1. บำรุงสุขภาพ น้ำผึ้ง 1 ช้อนโต๊ะ ผสมน้ำอุ่น ดื่มทุกวัน 2. ก่อนนอนน้ำผึ้ง 1 ถึง 2 ช้อนโต๊ะ หรือผสมน้ำผลไม้ 3. ยา
อายุวัฒนะ
อายุวัฒนะ
น้ำผึ้งหนึ่งช้อนโต๊ะ
น้ำผึ้ง 1 ช้อนโต๊ะ
ดื่ม
ดื่มทุกวันเช้าก่อนนอน 4. นอนไม่หลับน้ำผึ้ง 1 ช้อนโต๊ะ ดื่มเวลาอาหารเย็น หรือก่อนนอน 5. ไอ หลอดลมอักเสบมีเสมหะ กระเทียม 1-2 กลีบ ตำให้ละเอียด น้ำมะนาว
ตั้งบนโต๊ะให้ดีตั้งบนโต๊ะแล้วอ่านให้ดี ขยับมา
1-2 เกลือ เล็กน้อย
อ่านช้าๆใครที่มีปัญหาก็รับประทานกันนะครับ
พิมเสนหรือการบู
กระบุ
น 2-3 เกล็ด น้ำผึ้ง 2 ช้อนโต๊ะ 6. ท้องอืดท้องเฟ้อ น้ำผึ้ง 1-2 ช้อนโต๊ะ
ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับท้องอืดท้องเฟ้อทำอย่างนี้ต่อไปหัวข้อต่อไปใครที่มีปัญหาสุขภาพหรือว่าไป
ใครที่มีปัญหา ท้อง
เออ
ดู
อืดท้องเฟ้อ
วิธีการทำ
วิธีการทำ น้ำผึ้ง 1-2 ช้อนโต๊ะ น้ำขิงเข้มข้น 1-2 ถ้วย เกลือเล็กน้อยดื่มวันละ 3 เวลาหลังอาหาร
ต่อไปใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคอะไร
ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคท้องผูก น้ำผึ้ง 1 ช้อนโต๊ะ ดื่มก่อนนอน 8. เด็กปัสสาวะ
รถ รถที่นอน
วะรดที่นอน น้ำผึ้ง
อะไรมาแล้วนะ
รถที่นอนนะ
รดที่นอน น้ำผึ้ง 1 ช้อนชา ไม่ผสมน้ำ ดื่มก่อนนอน 9. ท้องเสีย
ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับท้องเสีย
ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับท้องเสียรุนแ
รุนแรง
รง น้ำผึ้ง 1-2 ช้อนโต๊ะ ผสมนมให้เด็กดื่ม 11
ใครที่มีปัญหา
ใครที่มีปัญห
พ่อแม่พี่น้องที่น่ารัก
ากล้ามเนื้อ เป็นตะคริว
เป็น
น้ำผึ้ง2ช้อนชาดื่มทุกมื้ออาหาร 12 ล้างแผลฝีหนอง
ใครที่มีปัญหาแผล
ใครที่มีปัญหาแผลฝีหนอง แผล เรื้อรัง น้ำผึ้ง1ส่วนผสมน้ำ9ส่วนชะ
ล้างแผล
ล้างแผลหัวหอมแดง2หัวตำให้ละเอียด
บวก
บวกน้ำผึ้ง พอกฝีน้ำสุกที่เย็นแล้วล้างให้สะอาดใช้สำลีหรือผ้าพันแผล ชุบน้ำผึ้งปิดบริเวณแผล
มันจะต่อไปพบกับพี่เนน
ต่อไปพบกับพี่เนตัน
อย่าลืมทำกันนะครับ
อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์กันนะครับ
แล้วก็อย่าลืมทำดูแลสุขภาพกันด้วย
อย่าลืมทำดูแลสุขภาพกันด้วย
ด้วยความเป็นห่วงนะครับ
ด้วยความเป็นห่วงนะครับ
ช่วยกันอนุรักษ์
ช่วยกันอนุรักษ์ภูมิปัญญา
สมบัติชาติ
สมบัติชาติ
แค่นี้นะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้
แค่นี้นะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้
ก็ขอเจริญพรท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้ก็พบกันอีกเหมือนเดิมอาตมาภาพสามเณร
เหมือนเคย
นันทวัฒน์ทิมโต เรียนอยู่โรงเรียนบ้านน้ำตกอายุ 12 ปี ตำบลมะพร้าว อำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพร วันนี้ก็เป็นการเรียนรู้เกร็ดยาภูมิปัญญาหมอพื้นบ้านไทยตอนที่ 101 เป็นสาระดีๆที่เกี่ยวกับสมุนไพรในครั้งพุทธกาล
เอาคุณมาตั้งมาดูเลย
เรื่อง
ที่หนึ่งเกี่ยวกับยาอะไร
เกี่ยวกับ ยาบดยาผสมยาตา
เกี่ยวกับลูกตา
เกี่ยวกับลูกตาภิกษุทั้งหลายต้องการเครื่องบดยาผสมยาตาภิกษุทั้งหลายจึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบพระผู้มีพระภาครับสั่งว่าภิกษุทั้งหลายเราอนุญาตไม้จันทน์ ใบเฉียงแห้วหมู 2. เรื่องไม้ป้ายยาตา ภิกษุทั้งหลายใช้นิ้วมือป้ายทาตาในตาช้ำภิกษุทั้งหลายจึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบพระผู้มีพระภาครับสั่งว่าภิกษุทั้งหลายเราอนุญาตไม้ป้ายยาตา 3. เรื่องน้ำมันทาศีรษะสมัยนั้นท่านพระปิลินทวัจจะปวดร้อนที่ศีรษะ ภิกษุทั้งหลายจึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบ พระผู้มีพระภาครับสั่งว่าภิกษุทั้งหลายเราอนุญาต น้ำมันทาศีรษะ 4. เรื่องในยา พระปิลินทวัจจะ ยังไม่หายโรคปวดร้อนที่ศีรษะ ภิกษุทั้งหลายจึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบพระผู้มีพระภาครับสั่งว่าภิกษุทั้งหลายเราอนุญาตการใช้ใน 5. เรื่องสูดควัน พระปิลินทวัจจะยังไม่หายในโรค ปวดร้อนศีรษะภิกษุทั้งหลายจึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบพระผู้มีพระภาครับสั่งว่าภิกษุทั้งหลายเราอนุญาตให้สูดควัน 6. เรื่องน้ำมันหุง พระปิลินทวัจจะยังไม่หายโรคปวดร้อน ท่านปิลินทวัจจะอาพาธเป็น
ขึ้นไป
โรคลม
ขึ้น
พวกแพทย์กล่าวอย่างนี้ว่าต้องหุงน้ำมันถวายภิกษุทั้งหลายจึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบพระผู้มีพระภาครับสั่งว่าภิกษุทั้งหลายเราอนุญาตน้ำมันหุง
ขึ้น โอเค
7. เรื่องน้ำเมาเจือน้ำมันหุง แพทย์ต้องเจือน้ำเมาในน้ำมันที่หุงภิกษุทั้งหลายจึง นำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบพระผู้มีพระภาครับสั่งว่าภิกษุทั้งหลายเราอนุญาตให้เจือน้ำเมาลงในน้ำมันที่หุงได้ 8. เรื่องน้ำมันเจือด้วยน้ำเมามากเกินไป สมัยนั้น พวกภิกษุชาวพคีหุงน้ำมันเจือน้ำเมาลงไปเกินขนาด ดื่มน้ำมันนั้นแล้วเมาภิกษุทั้งหลายจึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบพระผู้มีพระภาครับสั่งว่าภิกษุทั้งหลาย ภิกษุไม่พึงดื่มน้ำมันเจือน้ำเมาลงไปเกินขาดรูปใดดื่มพึงปรับอาบัติธรรมดา 1. ภิกษุทั้งหลายเราอนุญาตให้ดื่มน้ำมันเจือด้วยน้ำเมาชนิดที่ไม่มีสีไม่มีกลิ่นไม่มีรสน้ำเมา ก็ ขอเชิญชวนญาติโยมสาธุชนทั้งหลายวันที่ 30 ตุลาคม พ.ศ. 2563 ก็เชิญชวนญาติโยมทั้งหลายได้มาทอดกฐินสามัคคี
เพื่อสร้างลง
เพื่อสร้างโรงพยาบาลสมุนไพรที่วัดคีรีวงศ์หรือว่าน้ำตก
เวลา
ในเวลา 13 โมงตรง
13 นาฬิกา
13 นาฬิกาตรง ต่อไปก็พบกับท่านพระอาจารย์
ลาก่อนเลย อย่าลืมนะครับ
อย่าลืมนะครับ
ช่วยกันดูแลสุขภาพ
ช่วยกันดูแลสุขภาพ
ให้แข็งแรง
ให้แข็งแรง
ปราศจาก
ปราศจาก
ทุกโศกโรคภัย
ทุกโศกโรคภัย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เสร็จแล้ว ก็ขอความสวัสดี ความสุขจงบังเกิดขึ้นมีแก่ท่านญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ ให้เกียรติเสียสละเวลาอันมีคุณค่ารับชมรับฟัง เพจไลฟ์สดวัดคีรีวงศ์ เกล็ดยาภูมิปัญญาสมุนไพรไทยหมอพื้นบ้านวัดคีรีวงศ์ ตอนที่101ในคืนวันที่18ตุลาคม2563ก่อนอื่นก็ ทำความเข้าใจ นะทำความเข้าใจเกี่ยวกับ ทำความเข้าใจเกี่ยวกับ การพิมพ์หนังสือสักนิดก่อน นะพิมพ์หนังสือสักนิดก่อน ว่า ตามที่ได้ตกลงและก็คุยกับทางโรงพิมพ์แล้ว ก็ทางโรงพิมพ์ เขา ให้ ราคา หนึ่งเล่ม จัดพิมพ์ก็คือ180 บาท อาตมาก็เลยตีเป็น200 บาทเพื่อเป็นค่าขนส่งให้กับญาติโยม ก็คือตกลงว่าตอนนี้ได้ทำการพิมพ์แล้วนะพิมพ์ที่โรงพิมพ์นิวัฒน์ก๊อปปี้อาจารย์ ใครที่ ได้ชม เกล็ดยาภูมิปัญญาหมอพื้นบ้านทั้งหมดครบ100 ตอนแล้ว เรา ก็ได้จัดพิมพ์ รวมตอนทั้งหมด100 ตอนเป็นสาระเกี่ยวกับเกล็ดยาการใช้สมุนไพร เพื่อดูแลสุขภาพในครัวเรือนทั้ง100 ตอนไว้ เป็นรูปสี ของรูปสมุนไพร เมื่อเปิดแล้วก็จะมีรูปสมุนไพรต่างๆที่เป็นเกล็ดยาแต่ละตอนแต่ละตอน เพื่อให้ญาติโยม สามารถเอาไปใช้และเกิดประโยชน์ได้ 100% จึงได้บอกไว้ว่าคนที่ต้องการไม่ได้พิมพ์ขายนะโยมแจ้งให้ทราบก่อนว่าเราไม่ได้พิมพ์ขาย แต่เราจะพิมพ์ ให้เฉพาะคนที่เขามีความต้องการและเจตนาที่จะเอาไปไว้ แล้วเราก็จะต้องขอชื่อเพื่อพิมพ์ไว้หลังปกหนังสือว่าร่วมบริจาค ในการพิมพ์หนังสือหนึ่งเล่มก็คือ200 บาทจัดส่งไม่มีค่าจัดส่งอาตมาจะจัดส่งให้ ฝากชื่อที่อยู่แล้วก็แสดงความจำนนมา1เล่มก็คือ200 บาทก็จะไปพิมพ์จ้างเขาพิมพ์ให้ ไม่ผ่านนายหน้าไม่ผ่านผู้ใดทั้งหมดทั้งสิ้นแค่เป็น รวบรวมแล้วก็ไปจัดพิมพ์ให้จึงแจ้งมาให้ญาติโยมที่ได้เข้ามารับชมเพจไลฟ์สดวัดคีรีวงศ์ก็ดีอยู่ในขณะนี้และก็เข้ามาย้อนหลังอยู่ก็ดี เราจะจัดพิมพ์ให้เฉพาะ ทุกคนที่แสดงความจำนนนะไม่ได้พิมพ์เผื่อใครเพราะว่าเราไม่ได้รับจ้างพิมพ์แล้วก็ไม่ได้ออกให้ออกปัจจัยให้แต่จะรับผิดชอบในการจัดส่งให้เล่มละ200 บาท นะใช้ระยะเวลาการพิมพ์ประมาณ20 วัน เมื่อครบ20 วันเราจะทยอยส่งให้จนครบตามเจตนารมณ์ของโยมที่มีความต้องการพิมพ์ครั้งเดียวจบแล้วก็จะใส่ชื่อของผู้ที่ร่วมบริจาค200 บาทก็1เล่ม400 บาทก็2เล่มก็แล้วแต่โยมจะกี่เล่มก็จะมีชื่อของโยมที่ร่วมบริจาคอยู่หลังหนังสือนั้นด้วยจึงแจ้งมาเพื่อให้ทราบนะจ๊ะ ต่อไป ในค่ำคืนนี้เกล็ดยาภูมิปัญญาหมอพื้นบ้านนะจ๊ะก็ได้ทำความเข้าใจเมื่อกี้สาระดีๆจากหมอน้อยๆจากลูกนินไปแล้วเกี่ยวกับ น้ำผึ้งนะจ๊ะแต่คืนนี้เราจะพูดถึงการทำสมุนไพร เป็นชา เพราะนั้นสำหรับการใช้สมุนไพรทำเป็นชาเพื่อดูแลสุขภาพนั้นบางอย่างก็ต่างรสต่างกลิ่นบางอย่างก็เป็นประโยชน์ที่ไม่เหมือนกัน นะจะช่วยดื่มสำหรับดูแลสุขภาพแล้วก็ แก้อาการผ่อนคลายและตึงเครียดต่างๆเพราะฉะนั้นเราจะมาทำชาสมุนไพรกัน สามารถเอาทำให้รับประทานในครัวเรือนและแก่คนอื่นได้ชาชุดที่หนึ่ง ชาชุดที่หนึ่งก็คือเขาเรียกชา สมุนไพรบำรุงร่างกายนะจ๊ะชื่อว่าชาสมุนไพรบำรุงร่างกาย ช่วยกำจัดสารพิษ ช่วยกำจัดสารพิษใครที่มีปัญหาเรื่องสารพิษตกค้างในร่างกายในกระแสเลือดหรือ ช่วยกำจัดพิษต่างๆออกจากร่างกายเพื่อให้ร่างกายกลับมาสมดุลเหมือนเดิมช่วยแก้อาการเมาค้าง อาการดื่มสุราเบียร์ต่างๆทำให้ร่างกายไม่อ่อนเพลีย ช่วยบรรเทาอาการผื่นคันต่างๆจากอาการภูมิแพ้ช่วยลดความร้อนในร่างกายของเราได้ชาตัวนี้มีชื่อว่า รางจืดชารางจืดนะจ๊ะรางจืดนี้เป็นชนิดเถา เป็นเถาเครือดอกสีม่วง วิธีการทำก็คือ เก็บใบของชาชนิดเถา หรือดอกก็ได้พามาหั่นเป็นฝอยบางๆบางๆตากแดดให้แห้งเก็บใส่ภาชนะไว้ นะชา รางจืดชนิดเถา เอาใบล้างให้สะอาด ก้านก็ได้เถาก็ได้ดอกก็ได้ฝาหั่นบางๆบางๆตากแดดให้แห้งแล้วเก็บใส่ภาชนะไว้ วิธีการรับประทานนะจ๊ะ น้ำร้อน1แก้วแล้วก็หยิบใบชาที่ในขวดที่เราทำไว้เอามือหยิบอย่างเนี้ยหนึ่งหยิบมือ แล้วก็ใส่ในแก้ว ประมาณสัก 5-10 นาทีค่อยดื่มนะจ๊ะ สรรพคุณก็คือช่วยบรรเทาการกำจัดพิษในร่างกายพิษต่างๆจะร่างกายปรับสมดุลร่างกายสามารถรับประทานได้ทั้งลูกเด็กเล็กแดงผู้หลักผู้ใหญ่และก็ ในครัวเรือนในสำนักงานการเดินทางก็ทำไว้ อันนี้คือประโยชน์แก้อาการเมาค้างอาการดื่มสุราเบียร์ต่างๆทำให้ร่างกายไม่อ่อนเพลีย ช่วยอาการผดผื่นคัน จากอาการภูมิแพ้ต่างๆลดความร้อนในร่างกายอุณหภูมิต่างๆในร่างกายนะจ๊ะนี่คือชาชุดที่หนึ่งมีชื่อว่าชารางจืด ดอกใบก้านหั่นบางๆตากแดดให้แห้งใส่ภาชนะไว้ สำหรับหยิบใส่น้ำร้อนรับประทานตามความเหมาะสมตามความชอบนะจ๊ะโยม รับประทานตามความเหมาะสมและความชอบหยิบมาใส่ถ้าคนที่เคยรับประทานชาก็จะรู้ว่าควรจะทำยังไงใส่ติกน้ำร้อนก็ได้ใส่กระติกชาก็ได้ใส่เป็นแก้วกาแฟก็ได้นะจ๊ะตามความเหมาะสมตามความชอบนะจ๊ะนี่คือชานะจ๊ะก็ขอเจริญพรญาติโยมที่ติดตามรับชมรับฟัง นะคือชาชุดที่หนึ่ง ต่อไปชาชุดที่สองนะจ๊ะ ชาชุดที่สองทุกคนรู้จักดี นะจ๊ะชาชุดที่สอง คือช่วยบำรุงร่างกาย แก้อาการร้อนในเป็นยายุวัฒนะด้วยชาชุดนี้ชุดที่สองมีชื่อว่าชามะตูมบำรุงธาตุดินน้ำลมไฟอากาศธาตุทั้งหมด ใช้มะตูมแก่ หั่นตากแดดให้แห้ง นะจ๊ะ ใช้มะตูมแก่หั่นตากแดดให้แห้ง สีที่ได้รับสิ่งที่ได้ก็คือมีสีแดงออกน้ำตาลเล็กน้อยประโยชน์ก็คือมีกลิ่นหอมหวาน หอมหวานนะจ๊ะช่วยบำรุงธาตุช่วยบำรุงอาการร้อนใน เป็นยายุทธนะโดยการใช้มะตูมหนึ่งแว่นเล็กๆถ้าแว่นใหญ่ๆก็แบ่งเป็นสองซีก แล้วก็ใส่แก้วน้ำร้อน แช่ไว้ประมาณสัก5 นาที แล้วก็นำมาดื่ม นะ ตามความชอบใจ ก็จะช่วยบำรุงกองธาตุดินน้ำลมไฟอากาศธาตุอากาศธาตุบำรุงนะจ๊ะชาชุดที่สองจดไว้จำไว้นะจ๊ะทำได้ง่ายๆสามารถรับประทานได้ทุกเพศทุกวัยนะ ชาชุดที่สองคือชามะตูม เอามะตูมนี่แหละนะจ๊ะประโยชน์ของมะตูมมีเยอะแยะ แต่อาตมาก็จะบอกว่ามันบำรุงธาตุดินน้ำลมไฟอากาศธาตุและช่วยบรรเทาอาการร้อนในและเป็นยอดยาอายุวัฒนะคือชามะตูมวิธีการก็คือเอามะตูมตากแดดให้แห้งเป็นแว่นแล้วก็แบ่งครึ่งหนึ่งนำไปใส่น้ำร้อนในแก้วกาแฟในสำนักงานหรือใน ครอบครัวหรือเดินทางไปไหนก็แล้วแต่นะครับเดี๋ยวนี้น้ำร้อนหาง่ายในเซเว่นก็มีน้ำร้อนนะจ๊ะโยมต่อไปชาชุดที่สาม ชาชุดที่สามนะจ๊ะ ชาชุดที่สาม
แม่เป็นเบาหวานทานได้ไหมครับ
ได้จ้ะโยมชาดานได้โยมชาชุดที่สามเป็นชาขิงสดที่อยู่ในตลาดโยม ขิงสดที่อยู่ในตลาดซื้อมาหั่นบางๆตากแดดแห้ง ประโยชน์ที่ได้จาก น้ำชาขิงสดที่หั่นตากแดดบางๆแล้วหนึ่ง จะช่วยในอาการย่อยอาหารได้ดี บรรเทาอาการหวัดคัดจมูกทำให้อาการไข้ลดลง ช่วยบรรเทาอาการคลื่นเหียนอาเจียน จากการเมารถเมาเรือ ช่วยบรรเทาอาการอาหารไม่ย่อยบรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อโดยย่อๆคือไปซื้อขิงสดในตลาดมาหั่นบางๆบางๆตากแดดให้แห้งใช้หนึ่งแว่นต่อน้ำหนึ่งแก้วกาแฟร้อนๆแช่ไว้ ประมาณสัก5 นาทีแล้วก็ดื่ม ดื่มตามความชอบใจเช้าชุดเย็นชุดเที่ยงชุดก็แล้วแต่โยมประโยชน์จาก ชาขิงจะช่วยย่อย นะสีเหลืองอ่อนๆบรรเทาอาการลดอาการบรรเทาอาการไข้หวัดคัดจมูกอาการไข้ลดลงบรรเทาอาการคลื่นไส้อาเจียนบรรเทาอาการเมารถเมาเรือ ช่วยบรรเทาอาการอาหารไม่ย่อยบรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อโดยย่อๆเราสามารถผลิตเป็นสมุนไพรในครัวเรือนหรือเป็นสินค้าโอท็อปในชุมชนก็ได้ รู้ไว้ใช้ว่าใส่บาแบกหามเป็นประโยชน์อย่างมากมายแก่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายนะจ๊ะ ต่อไปชาชุดที่สี่นะจ๊ะคืนละสี่ชา ชาชุดที่สี่คืนละสี่ชา ชากระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบตากแดดได้แห้งกระเจี๊ยบเปรี้ยวนะจ๊ะโยม ตากแดดได้แห้งเลย นะชาชุดกระเจี๊ยบ ก็คือเอากระเจี๊ยบตากแดดได้แห้งหรือไปซื้อกระเจี๊ยบมาที่แห้งแล้ว รสชาติของมันก็จะมีสีที่ได้ก็คือสีแดงรสเปรี้ยว ช่วยลดไขมันในเลือด ช่วยลดไขมันในเลือด สรรพคุณช่วยลดไขมันในเลือดให้น้อยลง สามารถลดความดันโลหิตได้ดี บรรเทาอาการกระหายน้ำทำให้ชุ่มคอ บำรุงหัวใจให้สดชื่นชุ่มฉ่ำเติมน้ำตาลลงเล็กน้อยก็ได้ นะจ๊ะนี่คือประโยชน์จากชากระเจี๊ยบ จากเกร็ดยาภูมิปัญญาตอนที่101นะจ๊ะตอนที่101มีชาทั้งหมด4ชา1ชา รางจืดชนิดเถา 2ชามะตูม3ชาขิงสดที่ตากแดดแห้ง4ชากระเจี๊ยบแห้ง
เจอลองเจอ
นะวิธีการก็คือน้ำร้อน1แก้วกาแฟ กระเจี๊ยบ1ผลที่แห้งๆนะหยิบมา1ผลใส่น้ำร้อนแช่ประมาณ 5-10 นาที จะช่วยลดอาการไขมันในเส้นเลือดได้ดีทำให้ ความดันโลหิตสูงดีความดันโลหิตต่ำได้ปกติ บรรเทาอาการดับกระหายน้ำทำให้ชุ่มคอลดอาการไออาการอักเสบบำรุงหัวใจให้สดชื่น ชุ่มฉ่ำถ้าหากว่าเติมน้ำตาลลงเล็กน้อยก็จะเป็นการดีนี่คือคืนละสี่ชามันจะโยม คืนละ4ชา ในค่ำคืนของวัน ที่18นะจ๊ะต่อไป ยอดยานะจ๊ะโยมยอดยา เราจะ ร่วมกันฟื้นฟูเกร็ดยาภูมิปัญญาขององค์หมอพรหรือเสด็จกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์เป็นตำรับยาของพระองค์ท่านที่ทำไว้ จะมาถ่ายทอดให้เป็นองค์ความรู้แก่ชาวบ้านช่วยกันฟื้นฟูภูมิปัญญาขององค์หมอพร ในตอนที่1ควบคู่กับการทำชาสมุนไพรไว้ใช้ในครัวเรือนหรือจะทำไว้ขายในครัวเรือนก็ได้ขายในชุมชนก็ได้ชาสมุนไพร4ตอน คืนนี้ยอดยาของหมอพรหรือกรมหลวงชุมพรที่พระองค์ท่านทรงทำไว้ นะจ๊ะโยมเอาง่ายๆคนที่มีปัญหาเรื่องเบาหวานนะจ๊ะเบาหวาน คนที่มีปัญหาเรื่องเบาหวานญาติพ่อแม่พี่น้องที่มีปัญหาเรื่องเบาหวานแผลพุพองเป็นแผลเบาหวานเบาหวานแห้งเบาหวานเปียกนะจ๊ะ จดยาของท่านกรมหลวงชุมพรหรือหมอพรไว้1ใบครอบ ต้นและใบของต้นจักรวาลครอบจักรวาล ทั้ง5ต้นใบรากดอกเง่าของต้นครอบจักรวาลทั้ง5สับสับสับตากแดดให้แห้ง1กำมือ บวกกับต้นหญ้างับหรือมายราบ1กำมือ นะจะไม่ดี ครอบจักรวาลดอกสีเหลืองแถว ก็น่าจะมีทั่วไปของประเทศนะจ๊ะแถวประจวบแถวหลายๆจังหวัดก็มีอยู่มากมาย ต้นและใบของครอบจักรวาลสับสับสับตากแดดให้แห้งแล้วก็หยิบมา1กำมือ ใส่หม้อ2มายาราบหรือหญ้างับถอนมาล้างให้สะอาดสับสับตากแดดให้แห้งหยิบมา1กำมือ2อย่างนี้ เอามาต้มกับน้ำ2 ลิตร เอามาต้มกับน้ำ2 ลิตร ครึ่งชั่วโมง กรองเอาแต่น้ำไว้รับประทาน นะจ๊ะกรองเอาน้ำไว้รับประทาน ตอนเช้า1แก้วกาแฟตอนเย็น1แก้วกาแฟ ดื่มต่างน้ำชาก็ได้ต่างน้ำร้อนก็ได้ จะช่วยให้โรคเบาหวาน อาการก็ดีขึ้นดีขึ้นนะจ๊ะประมาณสัก30 วันอาการที่เป็นโรคเบาหวาน หายได้ อย่างจะงักนี่ให้ออกชื่อกรมหลวงชุมพรหรือองค์หมอพรนะจ๊ะเป็นเกร็ดยาภูมิปัญญาของพระองค์ท่าน ที่ทำไว้เกิดประโยชน์แก่สรรพสัตว์และแก่มนุษย์ แก่บรรพบุรุษของแก่ชาว ชุมชนชาวไทยทั้งหมดแก่ประเทศไทยแก่ชาวบ้านทั้งหมดเป็นมรดกอันล้ำค่าสูงยิ่งกว่าเงินและทอง เพราะร่างกายนี้สำคัญ ร่างกายนี้ชีวิตนี้สำคัญนักและชีวิตนี้น้อยนักเพราะฉะนั้นอย่าปล่อยปละละเลยหันมาใส่ใจ เราเดินช้าแต่เราไม่เดินถอยหลังและเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคงมีสติมีปัญญาพิจารณาถึงเหตุและผลดูแลครอบครัวดูแลตำบลดูแลอำเภอดูแลจังหวัดดูแลประเทศได้มีความสงบสุขร่มเย็น อย่าได้ทะเลาะเบาะแว้งกันดูแลสุขภาพกันนะจ๊ะโยมไม่เท่าไหร่เราก็ต้องล้มหายตายจากกันไปแล้วให้รักกันนะจ๊ะ ให้มีธรรมประจำจิตนะจ๊ะโยมนี่คือเกร็ดยา ที่เกี่ยวกับชา4ตอนยาสมุนไพร1ตอนนี่คือ เกล็ดของกรมหลวงชุมพรนะจ๊ะนี่คือทวนใหม่ต้นครอบจักรวาลทั้งห้าตากแดดแห้งหนึ่งกำมือสอง มายาราบหาได้ง่ายในชุมชน ภาษาใต้ก็เรียกยางับยางับ สองอย่างนี้เพชรตากแดดแห้ง หยิบมาอย่างละกำมือเพชรใส่ถุงไว้แห้ง เขียนว่าบรรเทาอาการรักษาโรคเบาหวาน จะรับประทานเป็นน้ำชาก็ได้ต่างน้ำก็ได้ดีไม่เป็นอันตราย น้ำ2 ลิตร นะดื่ม อุ่นน้ำยาทุกวัน ประมาณ30 วันอาการก็จะดีขึ้นดีขึ้นนะจ๊ะลองดู เราเป็นลูกหลานของกรมหลวงชุมพรเราเป็นลูกหลานของเสด็จเตี่ยทั่วประเทศนะจ๊ะพระองค์ทรงมีคุณูปการะคุณแก่ประเทศอย่างมากมาย และก็ได้รับขนานนามว่าเป็นบิดาแห่งสมุนไพรไทยอีกท่านหนึ่งท่านได้ทำตำรับตำราไว้อาตมาก็ได้ใช้มาเผยแผ่และก็มาสงเคราะห์ชาวบ้านนะจ๊ะช่วยกันไม่เสียหายโยม ไม่ต้องกินยาให้มันเป็นเรื้อรังลองดูภูมิปัญญาของชาตินะจ๊ะโยมก็ขอเจริญพรญาติโยมทุกท่าน ที่ให้เกียรติรับชมรับฟัง เกล็ดยาภูมิปัญญาสมุนไพรไทยหมอพื้นบ้านวัดคีรีวงศ์ตอนที่101เกี่ยวกับการถ่ายทอด องค์ความรู้ให้แก่ชาวบ้านทั่วประเทศทุกคนเป็นเจ้าของทุกคนสามารถไปผลิตและทำได้ดูแลครอบครัว จะแปลงทรัพย์สินให้เป็นทุนทำเป็นสินค้าโอท็อปก็แล้วแต่ญาติโยมหมอพื้นบ้านหมอแพทย์แผนไทยคลินิกทั้งหมดทำได้ทุกคนเป็นเจ้าของนะจ๊ะกับ4ชา1ตำรับ จะพบกันใหม่ในคืนพรุ่งนี้คืนนี้ก็ท้ายที่สุดก็ขอเจริญพรญาติโยมชวน ร่วมกันทอดกฐินสามัคคีณวัดคีรีวงศ์ 50 หมู่ 9 ตำบลพร้าวในวันที่30 ตุลาคมนี้เพื่อสมทบทุนในการสร้างโรงพยาบาลสมุนไพรเพื่อใช้เป็นสาธารณประโยชน์ในการสงเคราะห์และเป็นศูนย์เรียนรู้แก่ชาวบ้านทั่วประเทศที่เข้ามาได้เป็นการเรียนรู้และการใช้ยาอย่างถูกต้องนะจ๊ะช่วยกันตามกำลังศรัทธาและนะจ๊ะสามารถสอบถามฝากข้อความได้ในเพจวัดคีรีวงศ์ ก็ขอให้ญาติโยมทุกท่านทุกคนที่อยู่ทางบ้านจงรับพรให้มีความสุขมีความเจริญมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์ช่วยกันอนุรักษ์ภูมิปัญญาของชาติทุกคนเป็นเจ้าของทุกคนสามารถใช้ให้ถูกต้องข้อดีข้อเสียวิธีการใช้ เมื่อไม่รู้จักสมุนไพรก็สามารถติดต่อสอบถามได้อย่าลืมการพิมพ์หนังสือเกล็ดยาภูมิปัญญาหมอพื้นบ้าน100 ตอนก็ได้ดำเนินการพิมพ์แล้วทางโรงพิมพ์ได้แจ้งมาว่า1 เล่ม200 บาทไม่มีค่าจะส่งให้ฟรีทั่วประเทศทุกท่านนะจ๊ะไม่ได้ขายแต่ใครอยากได้ก็ลงขันเอาเองนะจ๊ะเอาไปใช้ในครัวเรือนขอให้มีความสุขมีความเจริญอย่าได้เจ็บอย่าได้จนขอให้บ้านเมืองมีความสงบสุขร่มเย็นขอให้ทุกคน ปราศจากทุกโศกโรคภัยมีความสุขมีความเจริญช่วยชม เมื่อชมแล้วช่วยไลค์ช่วยแชร์1ไลค์1แชร์เป็นการดูแลสุขภาพคนอื่นเป็นหนึ่งการหนึ่งบุญหนึ่งกุศลขอทุกคนทุกท่านมีความสุขขอเจริญพรพบกันใหม่ในค่ำคืนพรุ่งนี้